เอาสวยๆสวัสดีค่ะ วันนี้ดาวเต้นพักร้อนนะคะ แต่มาทำหน้าที่โมเดล โมเดลโคกหนองนา เกษตรพอเพียงนะคะ เราวันนี้เรามากรีดยางวันนี้เราเข้าสวนยางนะคะ อันนี้สวนยางค่ะ เรามาดูแลกิจการสวนยางนะคะ เรามาทำนะอุ้ยนี่ยางเยอะมากเลย โอ้ยหลายโพดหลาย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 คักเลยค่ะหลายคักแค่โอ้ยอ่ารัฐบาล ขอราคาดีๆเด้อค่ะเด้ออ่าวันนี้มาเป็นชาวสวน วันนี้มาเป็นชาวสวนนะคะ ชาวสวนนะคะ อันนี้ต้นนี้บ่ค่อยหลายเด้อค่ะ ต้นนี้มันคือออกหน่อยแท้ ออกหน่อยค่ะ ออกหน่อย ออกหน่อย ออกหน่อยโอ้ยอันนี้บ่มีเลยอ๋อ นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยซันตาคลอสวันนี้เรามาส่งท้ายปีเก่านะคะ เรามาดูแลกิจการนิดนึง นานๆ นานๆ เราจะมาดูปีละครั้งนะคะ นี่คือสวนยางของบรรพบุรุษนะคะ ที่ทิ้งให้ลูกหลานจ้าเท่าไหร่นะคะ โอ้ยเหนื่อยแล้ว <laughs>